พลอย เฌอมาลย์แม่ล่าสุดประกาศแล้วค่ะตรวจ4 รอบเพิ่งเจอกับพลอย เฌอมาลย์ค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่ถึงได้บอกแต่แรกแล้วว่ารอบแรกอย่าเพิ่งดีใจกันนะฮะรอบสองก็ไว้ใจเลยไม่ได้ต้อง 3-4 รอบสิงคโปร์ตรวจ 99 รอบถึงจะเจอเพราะว่าเชื้อปัจจุบันเนี่ยมันไปพัฒนาตามอากาศแล้วก็หลายๆอย่างที่คนเอานำเข้ามานะฮะบางทีเนี่ยมันยังอ่อนอยู่ตรวจยังไงก็ตรวจไม่เจอค่ะตรวจด้วยวิธีไหนก็ตรวจไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเชื้อมันเริ่มแข็งแรงแล้วอาจจะเป็นรอบที่4ที่5ที่6ถึงจะได้เจอ ก็ น้องพลอยเนี่ยจริงๆ โดยส่วนตัวชอบคุณแม่เขานะครับคุณแม่เขาเป็นคนน่ารัก น้องพลอยต้องหยุดปาร์ตี้นะลูกเพราะว่าถ้าน้องพลอยยังไม่หยุดปาร์ตี้มันก็ยังเป็นต่อนะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราจะเจอภาพน้องพลอยอยู่ในงานปาร์ตี้บ่อย
เอาแปลว่าพลอยไปงานปาร์ตี้เหรอแม่
ก็ภูเก็ตไง
อ๋อ
ภูเก็ตก่อนหน้านู้นน้องพลอยก็ไปแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็ต้องระวังเรื่องการใส่แมสด้วย
พี่เต๋าหนูถามนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะตรวจมาหลายๆครั้งมาจน4 ครั้งแต่ก่อน4 ครั้งเนี้ยเขาคิดว่าเขาไม่เป็นแล้วเขาไปไหนตอนไหนเงี้ยมันส่งผลต่อคนวงกว้างไหมคะพี่
ส่งผลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นการแพร่เชื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายการบินที่เขานั่งไป โรงแรมหรือรีสอร์ทที่ไปพักแล้วก็เพื่อนฝูงที่ไปด้วยแต่อันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะติดและก็บางคนก็อาจจะไม่ติดนะฮะ บางคนเนี่ยอยู่ใกล้กัน ไม่ติด แต่บางคนเนี่ยผ่านแค่เฉียดติด มันแล้วแต่คนว่ะโลกนี้มันเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็น่าเห็นใจเธอนะคะเพราะว่า เธอก็ช่วงนี้ก็ว่างก็คนเราทุกคนมันก็เหงามันก็เบื่อพี่ก็ยังเบื่อเลยนะฮะหลายคนก็เบื่อว่าอยู่แต่บ้านมันก็เบื่อเขาก็อยากจะไปผ่อนคลายแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเธอก็ออกมายอมรับก็ถือว่า ก็ให้สังคมพิจารณาแล้วกันแต่ว่าก็น่าเห็นใจเธอค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกค่ะโควิด-19 เนี่ยค่ะ
แต่ใครหลายๆคนก็มีแฮชแท็กอะค่ะคำถามบอกว่าพวกฉันหยุดเชื้ออยู่บ้านแต่ทำไมพวกเธอออกกันไปข้างนอกกันจังเลย
มันเป็นคำถามที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถามได้
ค่ะพี่เต๋า
เพราะว่า เราต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเรามาทำตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราเข้ารถส่วนตัวแล้วก็กลับเข้าบ้านถูกต้องไหมฮะกิจกรรมเราอยู่ในบ้านหมด จะไปไหนเนี่ยยังแทบจะไม่ลงไปเลยแล้วไปไหนเราใส่แมสกันหมดทุกคนคนไทยต้องบอกว่า 99.99% กลัวหมดแต่น้องๆดาราหลายคนเนี่ยที่พี่เต๋าเห็นเนี่ยไปปาร์ตี้ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปเกาะสารพัดแล้วก็ไม่มีการใส่แมสไม่มีการป้องกันพี่ถึงได้บอกว่าพี่พูดตั้งแต่ตั้งหลายเดือนแล้วเป็นนานมาแล้วว่า โควิดเนี่ย14 วันมันยังไม่รู้หรอกว่าติดไม่ติด หมอบอกพี่เองว่า 21 ถึง 28 วันถึงจะรู้เรื่อง แล้วการตรวจรอบแรกเอ้ยไม่เจอฉันไม่เจอฉันไม่เป็นไม่ได้หมายความมึงไม่เป็นมึงต้องตรวจอีก 3-4 รอบ เพราะเชื้อมันยังอ่อนอยู่ พี่บอกมาตั้งนานแล้วแล้วไม่ได้หมายความว่าเป็นแล้วจะไม่เป็นอีก เป็นแล้วเป็นอีกค่ะเป็นแล้วเป็นอีกมันไม่ได้มีภูมิอะไรหรอกค่ะมันเป็นแล้วเป็นอีกแล้วก็ สิ่งเดียวที่จะทำให้เรา เขาเรียกว่าปลอดภัยได้คือต้องบินไปที่อเมริกาแล้วก็ไปฉีดตัววัคซีนค่ะ
ลำบากเลยเนาะ
แล้วก็ไปสิงคโปร์ก็ได้นะคะไปฉีดวัคซีนค่ะ
อย่างนี้
ฉีดที่เมืองไทยก็ได้แต่เห็นเพื่อนบอกว่าไปจองแล้วเขาบอกว่ายังไม่รับจองจริงๆก็อยากจะฉีดเหมือนกันนะคะ
ใช่ที่ โรงพยาบาลกรุงเทพยังไม่รับจองโรงพยาบาลพระรามเก้าก็ยังไม่รับจอง
ไม่ยังไม่รับจองกันเลยเพราะว่า โอ๊ยเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้เนาะเศรษฐกิจมันก็พังโควิดก็มา
ต้องรอหลาย
ทีนี้เนี่ยรากหญ้าตายหมดแล้วอะน่าสงสารคนรากหญ้า เขาบอกว่าโรคนี้ติดคนรวยแล้วมาซวยคนจนเนี่ยติดกันเรื่องจริงๆนะแต่อย่างกรณีของแม่ลีน่าเขาบอกว่าโรคนี้ล่าสุดเนี่ยไอ้ล็อต3เนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาเองนะ ต้องเซ็นเซอร์นะ เหตุ แม่ลีน่าบอกเหตุ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะเพราะว่า คนจนป้องกันแต่คนรวยไม่ป้องกัน
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ